เอาไป วนไป วนไป ไปละ อ่า เกี่ยวสุดท้ายครับ <laughs> เอาวน แล่นล่อง ล่องนี่ อ่าให้มาหาตัวเนี่ย อ่า ไป วินพอดีละเนี่ยวินพอดีละเนี่ย เอาอีก เอาอีกจักรอบ <laughs> จังได้บ้านนี่หัวหน้า ถอย ลองครับมันแล่นยากแล้วไปเย็ก ไป เอ้ยมามัวหลายนะพวกขี่รถเล่นนี่เนาะ ถอย ถอยถอยถอยไกลพอได้ดิ มันไกล เพี้ย โอ้ยหัวหน้าพี่นะ เนาะ เจ้เอาพวกขับขนเด้อคัน อ่าจัดไป ถอยถอยถอย เดี๋ยวเสียเสียก็ <laughs> ถอยจังหน่อยนะ มันถอยจังหน่อย ถอย โอเค มอดอ่ะ สำนันละ